สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงฮ้องบ่ อืม อืม อีบแอบอีบแอบแซวเลยฝนตกน้ำมันอันนี้นะโอ้ยพุ่น อีหยังดังบัวโลด งูบ่วะ คือดังบบโลด อืม มาไต่กบ สิได้จักโตบ่น้อ พี่น้องเอ้ย โอ้ยนั่นๆๆๆไสล่ะ เต้นลงจอบบังหัน หึ แม่นบ่น่ะ ไสล่ะ อืม ทันเห็นจักโตอยู่ โอ้ยสนั่นสนี่พี่น้องเอ้ย จักเขาเยี่ยงจั่งไหนไต่จั่งใดก็บ่รู้ดอก อืม อืม โอ้ย คือสิหลายคักหลายแน่ทันเห็นจักโตอยู่พี่น้องเอ้ย ออดแอดออดแอด ไสล่ะ เขียดบักแอะบ่ มันคือเงียบเสียงล่ะลูก ฮะ มันเห็นจักโตอยู่ ยินแต่เสียงฮ้องสนั่นสะนี สีตาปาดแล้วมันฮ้องสิเนาะ สวัสดีค่ะ ว่าทันได้เห็นจักโตอยู่ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ บ่ได้จักโตเลยพี่น้องเอ้ย สมุนก็แล่นนำก้น นี่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามประวันเด้อ บ๊ายบาย